สวัสดีค่ะ เพจปอยกับรู้เรื่องยา ห้า นาทีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าอาการปวดแบบไหนนะคะ ที่กินพาราแล้วไม่ได้ผล แบบที่หนึ่งนะคะก็คืออาการปวดที่รุนแรงมากๆนะคะ อย่างเช่น ปวดแผลผ่าตัดหรือว่าปวดจากการเป็นโรคมะเร็งนะคะ กรณีถ้าเราจะดูว่าปวดมากน้อยเนี่ยดูจากอะไรนะคะ เกิดจากการที่เราใช้คะแนน weighting นะคะ pain score นะคะในการที่จะประเมิน โดยศูนย์เนี่ยคือไม่ปวดเลยนะคะ แล้ว สิบ ก็คือปวดมากที่สุดในชีวิตที่คนคนหนึ่งจะจินตนาการได้นะคะ ถ้า rating นะคะอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงสิบ อันเนี้ยเรียกว่าปวดมากนะคะ ซึ่งกรณีนี้อาจจะเลือกเป็นยาตัวอื่นนะคะ นอกจากพาราในการที่จะลดอาการปวดค่ะ ซึ่งอาการปวดในระดับนี้นะคะ แม้ว่าเราจะใช้ขนาดยาพาราที่เกินขนาดมากๆ แล้วก็ยังไม่สามารถบรรเทาอาการปวดได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องพบแพทย์เพื่อรับยาตัวอื่นนะคะ ช่วยในการลดอาการปวดค่ะ อาการปวดแบบที่สองนะคะ ก็คืออาการปวดแบบแปลกๆนะคะ โดยปกติแล้วนะคะพาราเซตามอลเราจะใช้ในการบรรเทาอาการปวดที่ปวดตื้อๆนะคะ หรือว่ากดเจ็บจากเนื้อเยื่อมีการอักเสบ หรือปวดหัวทั่วไปนะคะ แต่ว่าอาการปวดบางอย่างไม่สามารถที่จะใช้พาราในการบรรเทาอาการปวดได้นะคะ เช่นมีอาการปวดแสบปวดร้อน เสียวแปลบๆเป็นพักๆปวดเหมือนมีเข็มเล็กๆทิ่มแทง ปวดเหมือนมีไฟช็อต หรือว่าปวดร้าวไปบริเวณอื่นของร่างกาย ซึ่งอาการปวดที่ปอยกล่าวมาข้างต้นนะคะ มักจะเป็นอาการปวดที่เกิดจากการที่เส้นประสาททำงานผิดปกติ แล้วส่วนมากมักจะมีอาการปวดร่วมกับอาการชาด้วยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ คนไข้ที่มีอาการปวดเส้นประสาทมักจะมีอาการเรื้อรังนะ จึงอาจจะทำให้มีการใช้ยาพาราเซตามอลเป็นระยะเวลานาน ซึ่งเสี่ยงต่อการผิดปกติของตับได้ค่ะ ถ้าใครนะคะมีอาการปวดแบบที่ปอยกล่าวมาข้างต้นนะคะ แนะนำให้พบแพทย์เพื่อที่จะหาสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แล้วก็ได้รับยาที่ถูกต้องค่ะ สำหรับการใช้ยาพารานะคะ ในการรักษาอาการปวดหัวอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่น เดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ อาจจะกินติดต่อกันสักเกิน สิบห้า วันนะคะ แล้วกินแบบนี้ประมาณ สองถึง สองถึงสาม เดือนติดต่อกัน อาจจะทำให้เกิดโรคอีกโรคหนึ่งนะคะ ก็คือโรคปวดศีรษะเหตุจากการใช้ยาเกิน หรือว่า medication overuse headache ดังนั้นนะคะ ใครที่มักจะปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะคะ เช่นมากกว่า สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือนเนาะ หรือว่ามีอาการปวดจากการจากความเครียดเนาะ บางคนมีอาการปวดเหมือนมีอะไรมารัดที่หัวไว้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ประมาณเกิน สิบห้า วันต่อเดือน แบบนี้ปอยแนะนำว่าควรจะต้องพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้รับยาตัวอื่นที่ไม่ใช่ยาพาราเซตามอล เพื่อป้องกันอาการปวดหัวในระยะยาวได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ปอยก็มีสาระมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย